Engine Flush ของทาง STP เวลา flush เครื่องไปแล้ว จะช่วยให้เครื่องยนต์นั้นเงียบขึ้นหรือเปล่า เราจะใช้เครื่อง test เดซิเบลนะครับ ทดสอบเสียงก่อนจะใส่ Engine Flush แล้วก็หลัง Engine Flush เพื่อดูว่าตัว Engine Flush หรือน้ำยาล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นั้น เข้าไปช่วยชะล้างชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ และทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินได้เรียบขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดเดซิเบลว่าความดังระหว่างก่อนใส่ Engine Flush และหลังใส่ Engine Flush นั้นเสียงจะต่างสักกี่เดซิเบล พร้อมครับ สตาร์ทเครื่องครับ อันนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์ก่อนที่เราใช้ Engine Flush นะครับ เสียงเครื่องจะอยู่ประมาณ 82.7 เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ Engine Flush ลงไปดูแล้วดูว่าน้ำยาทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์เนี่ยจะลดเสียงได้อยู่สักกี่เดซิเบลครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการฟลัชชิ่งแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าตัวค่าเดซิเบลที่ได้หลังจากการฟลัชชิ่งนะครับ จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มาเราลองมาดูกันครับ หลังจากฟลัชชิ่งแล้วนะครับ ค่าเดซิเบลเหลืออยู่ประมาณ 71 72 นะฮะ ลดลงเกือบ 10 เดซิเบลเลยนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ Engine Flush นะครับทำให้เครื่องเงียบทำให้เครื่องเดินเรียบขึ้นนะครับ และชะล้างสิ่งสกปรกในเครื่องยนต์นะครับ ให้กลับมาทำงานได้ smooth นั่นเองครับ